แก่ครับนี่เป็นลูกศิษย์อีกหนึ่งคนครับที่อยู่เคียงข้างพระพิษพระแก่มาตลอดรับบทบาทการแสดงเป็นเจ้าสิงห์ครับ เราขอบคุณครับแฟนคลับลิเกทุกท่านนะครับที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมงานของท็อปพิษศิษย์พ่อแก่ครับวันที่31ครับพบกันที่อบต.แพร่กษาใหม่สมุทรปราการนะครับวันที่4 กุมภาพันธ์พบกันที่วัดพิกุลเงินครับ13 ถึง 24 กุมภาพันธ์ครับพบกันที่วัดบางแพรกบางบัวทองครับ12 คืนด้วยกันนะครับ
ผมชื่อสิงห์ มีแม่ชื่อว่าสร้อย พ่อผมต่ำต้อยต้องมาตาย มีพ่อชื่อเติม จำความได้ ต้องมาเสียใจ หนักหนา สิงห์มีรัก อยู่หนึ่งคน แต่สิ่งนี้ มันจน เข้าใจ ชาวบ้านเขาด่า ว่าให้ ว่าสิ่งนี้ ต้องอายภาวะ อย่าฝากเสียงกร ลอยลง ไปถึงแฟนผม ประภา
อดจะรอสักครู่พบกับบทบาทการแสดงของชัยชนะนิยมศิลป์ พร้อมด้วยน้องเดีย
ชื่อสิงห์
โสมอามครับ
มีแม่ชื่อว่าสร้อย
น้องปอนศิษย์พ่อแก่
ลุง
ทำไม
ฉันน่ะเป็นคนจน ฉันกุ้มใจเหลือเกิน ก็มีแค่ลุง กับแม่นี่แหละที่คอยเป็นที่ปรึกษาฉันมาโดยตลอด
เอ็งไม่ต้องมาเยินยอลุงเลย
เอาลุงฉันน่ะไม่ได้เยินยอลุงจริงนะจ๊ะ
เฮ้ยเอ็งเป็นผู้ชายเอ็งพูดจ้าจ๋าไม่ได้
เอา
มันน่าเกลียด
ทำไมล่ะฉันว่าพูดจ้าจ๋าเนี่ยมันเพราะดีออก
เพราะตรงไหนล่ะ มีแต่ผู้หญิงที่พูดจ้าจ๋าผู้ชายพูดครับผมกัน
อ๋อผู้ชายต้องพูดครับผม
ใช่
แล้ววันนี้ลุงมามีเรื่องอะไรกับฉันล่ะ
เออลุงจะพาเองไปเที่ยววัดพางกระต่าย
ไปเที่ยวงานวัด
ใช่
อย่างนั้นรีบไปกันฉันได้ชวนประภาไปด้วย
เฮ้ยจะบ้าไง จะไปชวนอาภาไง
ใช่
แล้วไม่มีเงินติดตัวไปสักบาทเนี่ยนะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะนี่ไงเงิน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเจ้าของรางวัลนะครับ
แล้วที่ฉันทำไงล่ะลุง
เอ็งก็ไปขอเงินแม่ไง
เดี๋ยวเรารีบไปกัน
ใช่
ขอขอบคุณแฟนๆลิเก ทั้งอาเจ คุณหญิงคุณนาย อีกทั้งผู้ชมทั้งหญิงชายที่มีน้ำใจ เมตตา
ไปขอเงินแม่แล้วแบ่งคนละ
จริงด้วยขอเงินแม่
ใช่
ลิเกเด็กศิษย์พ่อแก่ ขอกราบแม่แม่ที่ใจบุญ ที่ช่วยกันส่งทุน ขอขอบคุณ นายนาง
เที่ยวให้สนุกเลย
ไปเที่ยวสนุก
ใช่ ชวนประภา
จริงด้วยชวนแฟนไปด้วย
แฟนเองชื่อประภาใช่ไหม
ใช่
ข้าก็มีแฟนเหมือนกัน
ชื่ออะไร
น้องแตงโม
พวกหนูเป็นเด็กเมืองนนท์ ฐานะยากจนขอเห็นใจ แสดงไม่ดีหนูขออภัยท่านอย่าเพิ่งได้ นินทา รีบไปเถอะ
รีบไปเร็ว
ไปหาแม่กัน
ไปหาแม่ก่อนไป